สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ฝนตกกันแต่เช้าเลย เด็กๆยังมาไม่ครบเลยครับ ไปดูกันครับ ลุงซีซ่ากับพี่เดวิด ก็คอยเด็กๆอยู่ นะครับ มาไม่ครบ
วาดของเปียดีกว่า
มีใครมาบ้าง น้องแป้ง ยกมือขึ้น พี่โซเฟีย พี่ฟิน พี่มินนี่ น้องปาล์ม ครูกัน <laughs> ฝนตกครับเลยยังมาไม่ครบกันฝนตกนะครับ เลยไม่มากันหลายคนเลย ตอนนี้มีแค่แปดคนนะครับ เด็กๆก็ตั้งใจทำงาน
คอยเช็ดด้วยคอยเช็ด
แล้วเวลาทำงานก็ต้องตั้งใจทำ
เอาทิชชู่มา
เวลาเล่น ก็ตั้งใจเล่นนะครับ เดี๋ยวพอหน้าที่ของเราคือตอนนี้คือทำงาน ที่ เรากำลังทำอยู่ก็คือการทำงานศิลปะนะครับ คือเป้าหมายของเรา การมาเข้าค่ายคือการทำงานศิลปะ นะครับ ใช่ไหม ไม่ใช่มาเล่นเนาะนะครับ ไม่ใช่มากินไอติมมากินขนมนะครับ นะครับ เรามาเพื่อจะฝึกฝน ทักษะแล้วก็เรียนรู้นะครับ แปดคน เด็กๆน่ารักมากวันนี้เรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวคุณครูสั่งข้าวผัดไก่ไว้ เดี๋ยวไปเอาข้าวผัดก่อนนะครับ แล้วก็ได้เล่านิทานไปละ นิทานเรื่อง เรื่องอะไรครับ
โอ่
โอ่งวิเศษ เด็กๆจำได้ไหม จำได้เนาะ เดี๋ยวไปเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ไปเล่าคุณพ่อแม่ฟัง นะ เป็นเรื่องความกตัญญูนะครับ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้น่ารักแบบนี้อีกก็จะมีนิทาน เล่าให้ฟัง สนุกไหมลูกแป้ง สนุกแม่
ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่
ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้
ที่มอบอาหารกลางวันมื้อนี้
ที่มอบอาหารกลางวันมื้อนี้
ขอขอบพระคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณมากครับ
เชิญลูก นี่เป็นข้าวผัด
นี่อาบน้ำ
นะครับ ข้าวผัดไก่แล้วก็มีไข่ ต้ม ด้วย
ไม่ใช่
อาเชิญ
ไม่ใช่
ได้
บินดูที่อาบน้ำพังทับหัวแต่ มันก็เลยปล่อยออกไปซะไอที่อาบน้ำชื่อ
ทานข้าวเสร็จแล้วก็มาทำงานต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้งานประดิษฐ์ก็จะเป็นตัว ต่อ ที่มันเป็นเรื่องราวที่เด็กสร้างสรรค์เอานะครับ
ยังมีพ้นเลย
เดี๋ยวเขาทำงานเสร็จหมด ทุกคนก่อนนะครับ แล้วดูมีเวลาพักเล็กน้อยนะครับ ให้ดูการ์ตูนดูการ์ตูนของจีบีได้แล้วเดี๋ยวเรา คุณแหลมเอางานทั้งหมดมารวบรวม แล้วก็มา ดูกันนะครับว่า ในแต่ละวันงานพัฒนาขึ้นเป็นยังไงบ้าง ผลงานของน้องมินนี่นะครับ เก่งมาก โลกใต้ดินของเขา สวยมาก
เอ
มินนี่กี่ขวบ
สี่ค่ะ
<laughs> นี่เจ้าของผลงานนะครับ
กูด
เป็นห้อง
กดไลค์เลย
โกไลชี
เก่งมาก น่ารักมาก อาจารย์ก็กำลังอธิบาย
เอาหนังสือพิมพ์มาปั้นให้มันนูนขึ้น มันจะได้ดูมีมิติ
เด็กๆนะครับวันนี้
ไม่เรียบแบน อย่างนี้ก็ได้หรือใครอยากปั้นเป็นตัวแบบนี้ก็ได้
เรื่องของการทำงานประดิษฐ์
เอามาขยำแล้ว ลองทำดูอะให้มันเป็น รูปสัตว์ที่เราชอบหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบ
เด็กวันที่สองแล้วตั้งใจขึ้น
โดยใช้หนังสือพิมพ์
มีสมาธิในการทำงานมากขึ้นนะครับ
แล้วก็จะมีกาวให้ เริ่มต้นเราต้องทำให้มันเป็นวง แปะลงไปโดยใช้กระดาษเนี้ยก่อน ห่อสุดท้าย ให้เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็แปะตรงหูลงไป
ค่ะ
ไม่ยากเลยอ่ะลองดูลูก อ่ะตัดก่อนกรรไกรเอากรรไกรนี้กรรไกรนั้นมันเล็กไปลูกอ่ะ ตัดตามรอยอย่าตัดอะไรนะ
อะไรอ่ะ
โอ้โห อืมแล้วค่อยตัดลงไปอีกรอบนึง
ได้จนได้รถแล้วเดี๋ยวต้องห่ออีกชั้นหนึ่ง
พรุ่งนี้จะเป็นขั้นตอนลงสี
ดินสอ เอ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวปูเอาให้
อืม
เออน่ารักมากลูกอ่ะ
เด็กๆนะครับ <coughs> ก็มีฝรั่งแล้วก็แอปเปิล ก็ขนมปังนะฮะ เดี๋ยวไม่ชงโอวัลตินให้นะครับ เพราะเมื่อวานนี้เขาทำหก ก็เลยจะ ลงโทษโดยการที่วันนี้อดนั่นเองนะครับ